แน่แน่อันแน่ <laughs> เกือบหลุดแล้วนะเมื่อกี้ อย่าพึ่งยังไม่อยากแบบพูดเยอะอ่ะเหมือนกับว่าไม่ได้ปิดอ่ะเดี๋ยวเดินเจอก็เห็น
มีนลงรูปคู่หวานใจ ชาวเน็ตทักเหมือนคนนี้ ล่าสุดเพิ่งเปิดใจเรื่องความรักครั้งใหม่ไปหมาดๆ ต่อมาวันนี้มีนพีชญา ลงรูปคู่หวานใจอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ภาพกลับเบลอขั้นสุด พร้อมแคปชั่นว่า รูปชัดไหม งานนี้แฟนๆ ไม่รอช้า เข้ามากดไลค์พร้อมแห่กันคอมเมนต์กันยกใหญ่ว่า ภาพนี้คล้ายพระเอกรุ่นน้องคนนี้มาก อาทิ เหมือนพี่วินเลยอะข้างหลังคล้ายพี่วินมากนะ look like น้องวิน แต่ก็มีคอมเมนต์อื่นๆ ที่เข้ามาบอกว่า ไม่ใช่พี่วินนะคะ ไปฟังสัมภาษณ์พี่มีนบอกเหมือนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมา 10 ปี ไม่ใช่น้องวิน น้องวินไม่ได้ตัดผมทรงนี้ แต่ก็แอบเชียร์อยู่นะ ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่สาวมีน เปิดภาพหวานใจ ที่มอบช่อดอกไม้ช่อโตให้กับสาวมีน แต่เอ๊ะว่าแต่หนุ่มคนนี้จะเป็นใครกันแน่นะ คนรู้จักเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานขนาดนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักแน่นอนค่ะ แต่ใดๆก็รอให้ความสัมพันธ์ชัดเจนกว่านี้ จนสาวมีนยอมเปิดหน้า หนุ่มผู้โชคดีคนนี้สักทีค่ะ ขอขอบคุณอินสตาแกรมมีนพีชญา ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ